สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักเคารพทุกท่าน FC ทุกคนนะคะ มี เป็นผักนะคะเพื่อนๆผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนเป็นผักสวนครัวนะคะ มาฝากนะคะเพื่อนๆกำลังออกดอกนะคะกำลังออกดอกแล้วก็ออกผลออกเมล็ดด้วยนะคะดอกเขาสีขาวนะคะ สีขาวสวยงามเพื่อนๆพี่Sriก็หาตั้งนานนะคะเดินหาเดินเลาะหาว่า อยู่ที่ไหนนะคะเราอยากเจอสักต้นหนึ่งเนาะพอดีมาเจอนะคะ 2-3 ต้นเพื่อนๆแล้วก็มีแมวตามมาด้วยนะไอ้เจ้าตัวแม่ตัวหม่นๆก็เดินตามมาด้วยนะมาจ้าเอ๋กันพอดีนะอันนี้อยู่ใต้ถุนยุงข้าวนะคะอยู่ใต้ตารางเหล้านะคะ มีอยู่2ต้นนะ 2-3 ต้นเพื่อนๆกำลังออกดอกนะคะออกดอกแล้วก็ออกผลออกเมล็ดด้วยนะคะเก็บไป คั่นส้มนะคะทำส้มผักนะคะส้มผักเสี้ยนเพื่อนๆผักเสี้ยนเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนนะคะแล้วก็กึ่งเขตร้อนของทวีปยุโรปแอฟริกาแล้วก็เอเชียนะคะเพื่อนๆเป็นวัชพืชที่พบตามท้องนาตามสวนตาม ริมทานริมถนนเพื่อนๆแล้วก็ในสวนครัวนะคะ เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะมี ปลิวมาหรืออย่างไรเนาะปลิวมาจากที่อื่นที่เขามีนะคะปลิวมาตามลมเด้อ ตรงนี้ก็มาตกในที่ใต้ถุนใต้ ยุงเข่านะคะ ใต้ตารางเหล้านะคะเพื่อนๆ ก็มีดอกแล้วนะคะ ก็ต้องรอผลนะคะเพราะว่ายังไม่เยอะนะคะยังไม่หลายต้นเนาะเพิ่งขั้นสมยังบ่ได้นะคะผักเสี้ยนนะคะเพื่อนๆผักเสี้ยน เพื่อนๆขั้นส้มผักเสี้ยนนะคะส้มผักเสี้ยนอร่อยนะคะเพื่อนๆอร่อย จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ ผักเสี้ยนมีประโยชน์นะคะประโยชน์มากมายตามตำรายาไทยนะคะทั้งเป็นยาระบายอ่อนๆแก้ปวดเมื่อยได้น้ำนะคะแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะแมวก็กวนนะคะเพื่อนๆแมวตัวนี้ <laughs> เขาเป็นแมวตัวแม่นะคะแม่ของทุกๆตัวเพื่อนๆนี่นะคะเป็นแม่ด้วยเป็นยายด้วยนะ ออกลูกมา2ตัวตัวหม่นๆสีเปื่อๆนะคะ2ตัวแล้วก็ได้ลูกได้หลานออกมาแมวตัวนี้แล้วเขาก็ตามนะคะตามไปทุกที่ทุกหน เพื่อนๆเขาจะตามหาว่าเรามีแนวกินมีของกินนะคะ ผักเสี้ยนนะคะส้มผักเสี้ยนแก้ปวดเมื่อยตามข้อนะคะเป็นยาระบายนะคะเพื่อนๆกินยาแล้วก็ ฆ่าเชื้อฆ่าพยาธินะคะโดยเฉพาะส่วนเมล็ดของเขานะคะ ส้มผักเสี้ยนนะคะช่วยเจริญอาหารกินดิบไม่ได้นะคะเพื่อนต้องคั้นส้มอย่างเดียวนะ <laughs> ผักเสี้ยนนะคะ ช่วยเจริญอาหารแก้ไข้แก้ปัสสาวะ พิการนะคะและบำรุงเลือดนะคะอาจจะไปทำเป็น สมุนไพรเนาะเป็นยาสมุนไพรแล้วก็ใช้ไปต้มน้ำดื่มนะคะต้มน้ำกินนะคะโดยเฉพาะผักเสี้ยนดองมี โปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกสูงนะคะส้มผักเสี้ยนนะคะหรือว่าผักเสี้ยนดองนะคะ บำรุงระบบขับถ่ายนะคะเพื่อนๆและมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทั้งต้นใช้ได้ทั้งต้มกินนะคะรสจะขมนะคะ รสจะขมร้อนและก็พอกภายนอกแก้ฝีบวมแต่ควรใช้ให้ถูกวิธีเพื่อป้องกันผลข้างเคียงนะคะเช่นผิวไหม้จากการพอกนานเกินไปนะคะเพื่อนๆบ้านเรานะคะมีผักนะคะมีผักสวนครัวเยอะแยะนะคะแต่ถ้าเจอผักเสี้ยนนะคะ ก็เอามาดองนะคะเพื่อนๆเอามาเฮ็ดส้มผักเสี้ยนนะคะส้มผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยนนะคะเพื่อนๆกินอร่อยนะคะกินกับ ป่นปลาเนาะกินกับน้ำพริกนะคะเพื่อนๆอร่อยดีนะคะรู้สึกว่าจะนัวๆเนาะ รสชาติของเขาก็จะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะเพื่อนๆคั้นนะคะใส่เกลือนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็คั้นคั้นคั้นนุ่มๆนิ่มๆมือนะคะแล้วก็ดองไว้นะคะหมักไว้เนาะคืนหนึ่งนะคะคืนหนึ่งสองคืนก็เป็นแล้วนะคะจะเปลี่ยนสีนะคะส้มผักเสี้ยนเนาะ ส้มผักเสี้ยนนะคะส้มดองผักเสี้ยนดองนะคะ สรรพคุณทางยาตามส่วนต่างๆนะคะส่วนรากที่เป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนๆส่วนรากนะคะแก้ผอมแห้งนะคะบำรุงร่างกายแก้เลือดออกตามไรฟัน แก้ลมพิษแก้ไข้นะคะ ส่วนใบนะคะยาระบายอ่อนๆแก้ปัสสาวะขัดพิการบดเกลือพอกแก้เคล็ดขัดยอกปวดข้อแก้เริมงูสวัดนะคะส่วนดอกนะคะฆ่าเชื้อโรคฆ่าพยาธิแก้เลือดพิษในท้องเพื่อนๆ ถ้าออกดอกแบบนี้เราก็ปล่อยให้เขาออกผลนะคะแล้วก็รอเมล็ดนะคะร่วงหล่นไปนะคะหรือว่าจะเก็บเมล็ดที่แห้งเอาไว้ กล้าไว้ปลูกครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆร่วงหล่นลงมาก็จะเกิดเป็นเบี้ยเล็กๆขึ้นมานะคะเป็นต้นเล็กๆแล้วก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปดองนะคะไปหมักเป็น คั้นส้มเนาะส้มผักเสี้ยน ในทางสมุนไพรนะคะส่วนใบส่วนดอกแล้วก็ส่วนเมล็ดเพื่อนๆส่วนเมล็ดขับพยาธิไส้เดือนขับเสมหะแก้เลือดออกตามไรฟันนะคะ ทั้งต้นนะคะใบดอกต้นเมล็ดราก รวมๆกันแล้วนะคะมีรสขมร้อนเจริญอาหารเพื่อนๆออกหวานๆนะคะออกหวานๆนัวๆนะคะกินผักดองผักเสี้ยนดองนะคะช่วยเจริญอาหารแก้ปวดท้องลงท้องแก้พิษฝี แก้ไข้ขับหนอง แก้ปวดหลังเอว แก้อาการเมาสุราเพื่อนๆได้นะคะ แก้เมาสุราย่ำเศร้านะ กินผักดองเนาะ ส้มผักเสี้ยนดองเพื่อนๆส้มผักเสี้ยน ประโยชน์ของผักเสี้ยนดองนะคะ มีโภชนาการสูง วิตามิน A วิตามิน C นะคะ แคลเซียม เหล็กนะคะ เหมาะสำหรับผู้ขาดสารอาหารเพื่อนๆโภชนาการสูงนะคะ ส้มผักเสี้ยนเด้อ โปรไบโอติกนะคะ ช่วยระบบย่อยอาหาร ขับถ่ายดี ลดท้องผูกนะคะเพื่อนๆ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านมะเร็ง ลดการอักเสบนะคะ ป้องกันการติดเชื้อ บำรุงเลือดนะคะ บำรุงเลือดลม แก้โลหิตจางเพื่อนๆ ข้อควรระวังเพื่อนๆในการใช้ผักนะคะ ผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนดองนะคะ บางส่วนมีรสขมมากนะคะ ต้องลวกดองก่อนทานเพื่อนๆ ไม่กินดิบนะคะ ไม่กินดิบเนาะ ผักเสี้ยนเนาะ ใช้ดองใช้หมักนะคะ หมักกับเกลือเพื่อนๆง่ายๆ การพอกใบสดนะคะตำกับเกลืออาจทำให้ผิวไหม้ได้หากพอกนานเกินไปนะคะ หากจะใช้เป็นยาควรใช้ตามตำรับยาแผนไทยนะคะ ที่ปรุงร่วมกับสมุนไพรอื่นนะคะ เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพนะคะ เช่นตำรับแก้ปวดแก้ลมนะคะเพื่อนๆผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนทำ ผักดองอร่อยนะคะ เพื่อนๆมีประโยชน์นะคะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของเขามากมายนะคะเพื่อนๆเจริญอาหารนะคะ ช่วยเจริญอาหารช่วยให้อยากอาหารนะคะเพื่อนๆเวลาเรากินผักดองนะคะ ส้มผักเสี้ยนนะคะ มีรสออกหวานๆนะคะ กินอร่อยนะคะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณผักเสี้ยนนะคะ ช่วยบำรุงเลือดลมนะคะเพื่อนๆแก้ไข้ แก้ไอตรีโทษ แก้ปวดท้อง แก้เลือดนะคะ ช่วยขับฤดูเน่าเสียนะคะ เพื่อนๆสรรพคุณ 23 ข้อนะคะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณผักเสี้ยนนะคะ 23 ข้อ สิ่งดีๆมีประโยชน์นะคะ ข้อที่ 1 ช่วยบำรุงเลือดลม 2 แก้ไข้ 3 แก้ไข้ตรีโทษ 4 แก้ปวดท้อง 5 แก้เลือด 6 ช่วยขับฤดูเน่าเสียที่ทำให้จับสั่นสะท้านนะคะ 7 แก้เมาสุรานะคะ 8 แก้ปวดเมื่อย 9 แก้แผลอักเสบบวมนะคะ 10 แก้ฝีหนอง 11 ช่วยขับเสมหะ 12 ช่วยบำรุงให้เป็นปกตินะคะบำรุงนะจะเป็นบำรุงเลือดบำรุงลมบำรุงธาตุในร่างกายเนาะ 13 แก้ปัสสาวะพิการ 14 แก้งูสวัด 15 แก้อาการปวดเมื่อย 16 แก้แผลอักเสบช้ำบวม 17 รักษาแผลเป็นหนอง 18 ช่วยแก้เลือดสตรีอันอยู่ในเรือนไฟ 19 ช่วยขับพยาธิ 20 ช่วยแก้ลมอันเป็นพิษ 21 แก้เลือดออกตามไรฟัน 22 แก้เริม 23 แก้ไอนะคะ ผักเสี้ยนยังถูกนำมาใช้เป็นอาหารตามภาคต่างๆได้ด้วยนะคะ มาตั้งแต่อดีตแล้ว โดยนำมาต้มหรือลวกให้สุกนะคะ เพื่อช่วยลดความขมและก็กลิ่นเหม็นนะคะ โดยนำไปเป็นผักจิ้มได้เช่นเดียวกับผักชนิดอื่นๆนะคะ อีกทั้งยังมีการนำผักเสี้ยนมาดองเปรี้ยวนะคะ ซึ่งจะให้รสชาติดีที่สุดนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับ การนำไปปรุงอาหารนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็จะดีนะคะ เมื่อเรานำมาดองนะคะ เป็นส้มผักเสี้ยนเนาะ เมื่อเปรียบเทียบการนำไปปรุงอาหารด้วยวิธีอื่นๆนะคะ ผักเสี้ยน ใช้จิ้มกับน้ำพริกนะคะเพื่อนๆกะปินะคะ น้ำพริกกะปินะคะ บีบมะนาวใส่นิดนึงนะคะ มีรสออกไปทางเปรี้ยวนำนะคะ เป็นพิเศษก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ มันออกหวานๆนะคะ เพื่อนๆ คนที่ยังไม่เคยกินผักดองนะคะ ผักเสี้ยนดองเพื่อนๆ ส้มผักเสี้ยนนะคะ อร่อยดีนะคะ นัวๆเพื่อนๆ